สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี อ่าแฟนคลับแฟนช่องทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะเอาพี่น้องเนาะ มาแล้วมาแล้วใครที่รอครับผมเนาะ พระธุดงค์เปิดกระติบข้าวพี่น้องได้มาแล้ว ด่วนๆเลยเนาะตั้งแต่วันพระพี่น้องเนาะได้มาแล้ว เนาะ พระธุดงค์เปิดกระติบข้าวงวดที่ผ่านมา อ่าพี่น้อง งวดที่ผ่านมา อ่า ตรงๆเลย เนาะสองสี่ตรงๆครับผมงวดที่ผ่านมา เนาะเข้าชุดนี้เลยพี่น้องเด้อตามที่จริงเพิ่นมี อยู่สองชุดครับผม อ่าพระธุดงค์ครับผมเพิ่นเขียนให้มา อ่ามีสองชุดเนาะ อ่า เห็นกันไหม แต่ว่าเอาอย่าไล่ตายพี่น้องเอาชุดที่เข้าสองสี่เนาะให้สองตัว ไปออก อ่า บนเนาะสามสองสี่ครับผม อ่า นี่คืองวดที่ผ่านมา อ่าเปิดกระติบข้าวพระธุดงค์ครับผมเนาะแล้วก็แอดมิน เขียนออกมาให้ อ่า แปลออกมาให้เป็นสี่ครับผมก็เข้าสองสี่ครับ เข้าตรงๆเข้าเต็มๆเลยพี่น้องเด้อ เอาพระธุดงค์เปิดกระติบข้าว งวดนี้ พร้อมเปิด ทั่วโลกครับผมเนาะรอติดตามไปพร้อมกันครับ พร้อมกันหรือยังครับผมเนาะสำหรับพระธุดงค์เปิดกระติบข้าว งวดที่ผ่านมาเข้าเต็มๆเข้าตรงๆครับเด้อพี่น้องเด้อเป็นงวดที่สองครับงวดก่อนหน้านั้นก็ งวดที่แรกให้มา สี่เก้า ออกสี่หกเด้อพี่น้องเด้อสองตัวให้เก้าหนึ่ง เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่างวดที่ผ่านมางวดที่สองก็คือเพิ่นจะให้สามงวดเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ เข้าพรรษา จะให้สามงวดแต่ว่า หลังสามงวดไปก็ต้องรอติดตามว่าเพิ่นจะให้บ่หรือว่าจะให้ช่วงออกพรรษาเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่างวดที่สองเข้าเต็มๆครับผมเนาะสองสี่ครับผม เข้าเต็มๆเด้อพี่น้องเด้อสองสี่ครับ นี่ เข้าสองสี่แต่ว่าไปออกบนสามสองสี่ครับเนาะเอามือนี่ ได้มาแล้วพี่น้อง อ่าเนาะเห็นไหม งวดที่ผ่านมาเขียนใส่กองเข่ามาพี่น้องใส่กระติบข้าวมา ชุดนี้ เนาะ อ่าเป็นยังไงนี่มาแล้ววันนี้ เปิดแล้วครับผมพร้อมเปิดด้วยกัน เพราะว่าแอดมินได้มาตั้งแต่วันพระเนาะเพิ่งได้มาแต่ว่ากะบ้านมีเวลาทำคลิปพี่น้อง เพิ่นกะให้มาคือเก่า เนาะได้มาตั้งแต่วันพระฝนตกเมื่อมือพี่น้องเนาะอ่าเนาะจะได้เฮ็ดคลิปขายก็มีเวลาครับผมก็เลยมื้อนี้ อ่าฝนหยุดตกพอดี เนาะก็เลยถือโอกาสว่านี่แหละพี่น้อง ได้มาแล้ว กระติบข้าว อ่าพร้อมเปิดพร้อมกันเนาะพี่น้องเนาะ ให้เป็นแนวทางได้อพี่น้องเด้องวดนี้เป็นงวดที่สามงวดสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อที่เพิ่นว่าไว้เนาะแต่ว่าจะให้ต่อบ่บ่ต่อกะ ขึ้นอยู่กับเพิ่นว่าจะให้มาบ่พี่น้อง อ่าเข้ามารอติดตาม อ่ารับชมรับฟังนำกันมาเสียงในบ้านพี่น้องเสียงจะเป็นเสียงหยังคือกันทั้งเสียงฝน เนาะวุ่นวายกันอยู่ อ่าเนาะได้มาแล้วแต่ว่า อ่า อ่าเห็นไหม อยู่ในซ่องคือเก่าพี่น้องงวดที่ผ่านมาก็อยู่ในซ่อง เนาะงวดที่ผ่านมาก็อยู่ในซอง เหมือนเดิม อ่า เนาะ เดี๋ยวจะเปิดพร้อมกันครับผมเนาะเขารอติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวแอดมินจะกลับกล้องให้ครับ เอาครับผมเนาะ อ่ามาลุ้นนำกันพี่น้องมาลุ้นด้วยกันงวดนี้เป็นงวดที่สามสำหรับพระธุดงค์เปิดกระติบข้าวอ่านี่ได้มาแล้วครับ อ่าบ่ทันได้เปิดพี่น้องแอดมินได้มากก็จริงแต่ว่าอ่าบ่ทันได้เปิดเด้อพี่น้องเด้อ อ่าแต่ว่าได้มาฝันดีดีเด้อพี่น้องเด้อได้มาแล้วได้ซองนี้มาฝันดีขนาดพี่น้อง เนาะฝันว่าได้ กิน อ่ามีคนเอาเนื้องัวมาให้พอดี เนาะความฝันแอดมินนะพี่น้อง มีคนเอาเนื้องัวมาให้ เด้อพี่น้องเด้อได้ซ่องอันนี้มานี่ อ่าแต่ว่าบ่ทันได้เปิดครับ ฝันว่ามีคนเอาเนื้องัวมาให้ อ่า ใส่คุถัง คุดำเฮาคุพลาสติกอ่ะเขาเจ้าเอามาให้ครับผมเนาะบ่รู้ว่า จะอยู่ในนี่บ่ ที่เขาเจ้ามาให้ เอาให้เขาเจ้าขนให้จนพอแห้งนี่พี่น้องเอาให้จนล้นกับคุเลยเนื้อน่ะเขาเจ้าบ่ได้ใส่ถุงบ่ได้ใส่หยังให้เด้เอาใส่กับคุ คุถังดำครับผมเนาะ เพิ่นเอาใส่คุให้ จนสวดมุกกุกเลย เนาะบ้านเฮาก็สวดมุกกุกเลยสบายเนื้องัว แดงจึงครึ่งเจ้าเสียวจักโล อ่าเพิ่นว่า จักแล้วล่ะโลนึงมันได้หลายปานใดใส่เบิ่งเนี่ยเขาเจ้าก็เอาใส่ยัดใส่ยัดใส่ยัดใส่จนสวด อ่าคู่ถัง นะพี่น้องเนาะ ฝันดีขนาดครับเอาเรามาลุ้นด้วยกัน เรามาเปิดพร้อมกัน เด้อพี่น้องเด้อแอดมินยังไม่เปิดนะเห็นไหม อ่า ซอง อ่าเพิ่นก็ยัง อ่าเห็นไหม อ่ายังแปะอยู่ ยังแปะอยู่ครับเนาะ อ่า อ่าเดี๋ยวจะเปิดพร้อมกัน อ่าวังวัดที่ผ่านมาสีกเอาพี่น้อง วันนี้เดี๋ยวจะอ่าสีกให้ดูพร้อมๆกันเลย อ่าไปลุ้นด้วยกัน อ่าเนาะ เพื่อได้โชคได้หมาเหมือนกันนะพี่น้องเด้อ อ่านี่กระติบข้าว กล้องนี่กล้องโศกกล้องหมานอ่า สองสี่เข้าตรงๆครับ อ่า เอามาลุ้นไปพร้อมๆกันครับผม นี่ตัวยังเนี่ยเลยพี่น้อง จนเปียกหมด ฝนตกหลายพี่น้อง เปียกหมดแล้วใบแห้งก็บ่ได้ อ่า เนาะงวดนี้เป็นงวดที่สามงวดสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้ออ่าบ่รู้ว่าอาจารย์เพิ่นจะให้อีกบ่ขั้นให้ก็จะลงให้อ่าเนาะหรือว่าเพิ่นจะไปเอาโค้งสุดท้ายเอาไปส่งออกพรรษากับบ่จักแต่ว่างวดนี้เป็นงวดที่สามเข้ามาสองงวดพี่น้อง เข้าสองงวดแล้วนะแต่งวดแรกเป็นตัวกลับ อ่าให้สี่เก้าออกสี่หก อ่างวดที่สองสองสี่ตรงๆเนาะ เอางวดนี้ อ่ายังไงครับ ฝันว่าได้กินไม่ได้กินหรอกพี่น้องข้าเจ้าเอาเนื้อมาให้พี่น้องเอา ข้าเจ้าเอาเนื้อมาให้ เอาเขียนว่าคือเก่าที่บ้านพี่น้อง อ่าสามตัว ใช่ไหมสามตัวอยู่ข้างบนสองตัวอยู่ข้างล่างสองชุดคือกัน สามตัวก็สองชุด เห็นกันไหม อ่า เออเห็นไหมตรงนี้ เอา เอฟ ซี ว่าเป็นตัวไหนพี่น้องเห็นเป็นตัวไหน เนาะนี่ครับผมเนาะคือ อ่าเปิดกระติบเขามาแล้วเป็นนักสี่พี่น้อง สามหนึ่งสามเจ็ดครับผม เอา งานพี่น้องเห็นชื่อกันบ่ เก้าแปดห้า เก้าหนึ่งห้า แล้วก็สามหนึ่ง สามเจ็ดครับ อ่าเนาะพี่น้องเนาะ สามหนึ่งสามเจ็ดเดี๋ยวเอ็ดมินจะเขียนให้ใส่กระดาษให้อีก ได้เพียงเด้อเอาเป็นตัวธรรมดา เนาะ เอาเป็นตัวธรรมดา เอามาเขียนให้เพื่อนเนี่ย เอาเอ็ดมินเจี๊ยบกำลังเดินทางมา มาลุ้นนำกันพี่น้อง
เปิดไปแล้วมันบ่เนี่ย
ครับ เปิดมาแล้วครับ
แล้ว แต่แล้วแต่เขียน
อ่าเปิดมาแล้วพี่น้องเนาะเอ็ดมินเจี๊ยบมากพอดีเอามาเบิ่งปัจจุบันตัวเก่าตัวไหนตัวเก่า ใส่ดูแผ่นเก่ากับแผ่นใหม่เป็นเลย
เอ้ามันไอ้อัน หก
ตัวเก่าสิ
แปดเก้าไหม
หกแปดเก้า
แม่น
กับสองสี่
กับสองสี่อันนี้อันนี้
เอางวดงวดที่ผ่านมา
อันที่ผ่านมา
เข้าสองสี่
เข่าสองสี่
โอ้ เอางวดนี้ดิ ที่ว่าตัวเก่าจังไหน
วันนี้มัน กับเก้าแปดหาเนาะอันนี้มันกับหกแปดเก้าเนาะมันกับสามตัวเดียว
โอ้ งวดว่าหันหกแปดเก้า
อ่าอันนี้มันเก้าแปดหาไหม
เอา
มันต่างกันหาแปดเก้าไหมอ่ะ
โอ้
ไปแล้วซับ
เอานี่งวดนี้พี่น้อง
อ่า นี่นี่นี่นะ
อ่า
นี่เก็บไปอยู่
โอ้เลขคล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
เอาอันนี้คือพี่น้องเด้อคนเขียนมาแบบนี้ อ่าเนาะ
เลขหกกับเลขเก้า เอฟ ซี เบิ่งดีๆเด้อ
อ่า
คืองวดที่เป็นอ่าน เก้าสี่กับหกสี่เนาะมาหาเอง
อ่า ก็พิจารณาเอา
ให้พิจารณาเอาใช้วิจารณญาณในการรับชม
ตามที่แอดมินเห็นกับเก้าแปดห้
เก้าแปดห้า
แล้วก็เก้าหนึ่งห้า
เก้าหนึ่งห้า
อ่าสองตัวมีสามหนึ่งสามเจ็ด
โอ้ชุดชุดนี้เลย
อ่า
อ่ะเดี๋ยวจะเขียนเขียน
เอา เปิดคำคำพี่น้องเนาะไม่มีเวลาฝนพึ่ง
เปิดคำคำมาพร้อมกับยุ่งฝนกระตกขึ้นไล่ก็ว่าได้
ข้างเปียก กระดาษกระเปียก
เสียงกระสีดังเนี่ยเพราะว่าอยู่ข้างถนน
แต่แอดมินเอามาแล้วพี่น้องแต่วันภาคผมได้ฝันดีดีเด้อ
เออ
เด้อชุดนี้ฝันว่าได้
เออได้ได้ข่าวว่าฝันดีครับแต่ว่า
ว้ายกระจุมันจะเป็นตัวนี้กับพ่อจักอยู่ดิ
อืมเพราะว่าได้มาเอาก็ได้เปิดตี
ได้มาบ่ได้เปิดตาฝันมาคนเอาเนื้อมาให้สิดิ
แล้วก็ที่สำคัญ งวดนี้เป็นงวดสุดท้าย
งวดที่สาม
งวดที่สามพี่น้อง
เพิ่นจะให้แค่นี้
อ่า นะ
เออแต่ก็ต้องรอเบิ่งว่าอ่า เพิ่นจะให้ต่อบ่หรือว่าจะให้ช่วงออกพรรษากับบ่จัก
อืมเนี่ย
อ่าเพราะว่าเงียบพี่น้องให้มาสองงวดถือแล้วก็เงียบมิดซีรี
เปิดเพิ่นมามันมีซีรีส์เพิ่นได้เจ้ามาให้อีกรอบนี้เป็นรอบที่สามแล้ว
อ่า อ่าเพราะสองงวดติดแล้วเข้ามา
อืม
แต่ว่า อ่ามิด
มิดซีรีส์บอกเพิ่นว่า
เอฟซี บุอ่าบ่รู้ว่าได้โชคได้หมานกันบ่ เนาะแต่งวดนี้งวดที่สามได้พี่น้องเด้อ
งวดที่สามแล้วนะ
อ่าเพราะว่าเห็นบ่เขียนไว้งวดที่สองกัน
อ่าอันนี้เป็นงวดที่สามเขียนมา
อ่า อ่าอ่า เอา ให้มินจะเป็นเขียนให้
เก้าแปดห้า
อ่า
อ๋อพี่น้อง เก้าแปดห้า เดี๋ยวนุ่งสิมากกว่าพี่น้อง
อ่า
โอ้แสดงว่าเก้าลักลักลอยตัวนี้
อ่า
เก้าหนึ่งห้า
อืมนั่นพี่น้องเนาะเลขคล้ายๆกันจะสับสนเด้อ
คนอายุพี่น้อง จะเริ่มกลับเลยพี่น้องเด้อสามหนึ่งสามเจ็ดเจ็ดสามไปเลยละ
อ่า ตัดเอา
ตัดเอา
เนาะเก้าหนึ่งเก้าแปดเก้าห้า
เพราะว่า รอบนี้สำคัญมากรอบที่สามแล้วนะ
อืม
สิได้ไม่อีกบ่พี่น้องไม่มีแล้ว
สาม อ่างวดนี้คาดมาเข้ากันสิสามงวดติดได้อพี่น้องเด้อก็สิเสียดายกัน
เอาวงไปเลยพี่น้องวงไปเลย
เนาะ อืม
แค่นี้ใครที่ตามผู้ใดตามพระธุดงค์อย่างเดียวพี่ท่านนี่
อ่า
ผู้ใดว่าล่อล่อล่อโอ้เอฟซีโทรมาล่อมันไม่ได้มากพี่น้อง
อ่า คนโทรมาหาหลายๆทำไมไม่เห็นอ่างวดนี้เอา
อืม เพราะว่าท่านได้ได้เพิ่งได้มา
อ่าเพิ่งได้มา
ได้มานี่ก็มาเฝ้ามาเปิดต้องทำคลิปอีก
ได้มา ได้มา แต่มานอนเฝ้าอยู่คืนสองคืนนี่แหละพี่น้องเพราะวันพระวันฝนตก
ฝนตกก็สิเปิดก็พ่อสิได้เปิด
อ่า อ่า จนไม่มีเวลาทำคลิปพอฝนตกเอาเอาเลย
เอา เอาหรือยัง นะให้พิจารณามึง
อ่า อ๋อ
แนวทางเด็ดๆ
เอา
มันว่าแตกมาแล้วสองงวดสามงวดกับมิดซีรีอยู่
อเมจีดี
เพิ่นก็เลยว่าเป็น ให้สามงวด
อ่า อ่างวด
หากใครชอบก็
นี่กะ
พิจารณาดู
พิจารณาเบิ่งเอาพี่น้องเนาะอ่าก็สิเสียดายนำคนเด้อขั้นอ่าเห็นแล้วบ่อันนั้นนะ
ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเลยพี่น้องเนาะเพิ่นให้มาปูเพิ่นให้มากะได้มาแค่นี้เนาะ
มีมีอย่างสี่เลยพี่น้อง
อ่าเนาะ ตัดเอา
ตัดเอา
เนาะให้มาแบบไหนก็แบบนั้น
ทีมงานก็จะบริษัทให้เอฟซีพิจารณามึง
อืม อืมแต่ว่ามาแห้งฝันว่าเข้าเจ้าเอา
หักเก้าแปดหักแปดหัก เออ
คู่เนื้อมาให้เต็มคู่เลย
คือบอกเขาได้แล้วเนาะหลังจากได้อันกองเขามาแล้วนี่
อ่า
อันมาให้ฟันดีนี่
ฝันดี
อ่า
เข้าเจ้าผมไม่รู้ว่าไผเอาเนื้อมาให้ เต็มคุเลยพี่น้องเต็มกระคุเลย
<laughs> หลังจากไพ่กองเขามาบ่
อ่า หลังจากได้กล้องเข่ามานี่แหละโอ้โหสุด
เรือเพิ่นเอาเนื้อให้แบบนี้ที่หรือว่าเอาโชคให้
อ่าเขาเจ้าเอา เอาเนื้อมาให้เต็มกระคุเลย
ค่ะ
อ่า คือว่าสิบ่รู้ว่าจะอยู่ในนี่บ่
อืม
เนาะกับพิจารณาเบิ่ง เนาะพี่น้องเนาะ เอาฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุทุกคนสำหรับเปิดกระติบข้าวพระธุดงค์
อ่ะ
เนาะขอให้เฮงๆปังๆน้ำกันขอให้ร่ำให้รวยน้ำกันเด้อพี่น้องเด้ออย่าพลาดครับผมเนาะเพื่อได้โชคได้ใหญ่น้ำกันพี่น้องแอดมินกะ ได้ชุดนี้มาฝันว่าได้เนื้อเต็มคู่เลย
เนื้อเต็ม
อ่า
อาญะพี่น้อง
เอาสุขๆมันๆลำๆเรื่อยๆครับผม
อ่าเฮงเฮงปังปังสวัสดีค่ะ